แสงของไฟฉายตรงหน้าท่านนั้น มาจาก sunflashlight นะครับ สนใจไฟฉายคุณภาพสูง ติดต่อที่คุณชนินได้ครับ sunflashlight สวัสดีครับ พบกับ jayzda soi29 ครับ วันนี้มากับไฟฉาย acebeam E70 นะครับ เห็นแบบนี้เขาบอกว่า Unique นะครับ แค่เห็นก็รู้เลยว่าเป็น E70 แน่นอน Everyday Carry Flashlight นะครับ เหมาะสำหรับใช้ในทุกๆวัน ใช้วงจรที่จ่ายกระแสไฟมีประสิทธิภาพสูงนะครับ Stainless Steel Switch Operation Switch อันเดียว ใช้ควบคุมทุกอย่าง มีความกระทัดรัด เด่น ออกแบบได้โดดเด่นมาก แค่เห็น ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้เห็นไฟฉายตัวนี้แล้ว เห็นอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ไม่ถึงวินาทีจะต้องบอกได้เลยว่าเป็น E70 แน่นอน ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ขนาด 21700 นะครับ จะเอาไปปีนเขาไปแคมป์ใช้ในไซต์ก่อสร้างปั่นจักรยาน First Aid ผจญภัยอะไรได้หมดเลย ด้านหลังก็จะมี QR code ต่างๆให้นะครับ QR code ก็จะมีตั้งแต่ YouTube นะครับ YouTube Instagram Facebook Group acebeam นะครับ แล้วก็ Facebook acebeam World หรือ www.acebeam.com นะครับ จะเข้า URL เขาก็ได้ โดยที่ acebeam เนี่ยจะโคกับ Plato นะครับ คือ Portable Lights American Trade Organization ใช้มาตรฐานนี้นะครับ ด้านข้างก็จะมีว่าเลือกเอาแบตเตอรี่มาด้วยหรือเปล่า รับหรือไม่รับนะครับ ตัวนี้ก็ไม่รับแบตเตอรี่แสง 5000K ก็มี 6,000 ได้ด้วย ตรงนี้มีรอยผมแกะนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าแกะเพื่อเช็ค ตัวผมเองเนี่ยมีความดวงเฮงอยู่นิดหน่อย เวลาได้ซื้อของอะไรพวกนี้บางทีก็จะติด defect มา เปิดกล่องมานะครับ กล่องใช้แม่เหล็กนะครับ ไฟฉายติดกับตัว lanyard สายคล้องข้อมือมาเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีซองนะครับ ไม่มีซองไนล่อน แต่เป็นซองกำมะหยี่มาให้แทน ด้านในก็จะเป็นผ้ามันนะครับ รูดหู โลโก้นะครับ ทำมาเหมือนกล่องเลย มีลาย มีรอยขีดตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ก็สกรีนมาเหมือนกันเป๊ะเลย เมื่อดึงออกมาก็จะพบกับตัวไฟฉายนะครับ แล้วก็โฟมที่ทำมาเป็นร่องพอดี ซิลิก้าเจลดูดความชื้น O-ring สำรอง 2 เส้น ใบรับประกันสินค้า ใบเตือนเกี่ยวกับการใช้งานแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ เรื่องการเก็บรักษา การชาร์จ การคำเตือนนะครับ ห้ามพวกอย่าไปลัดวงจร อย่าไป discharge มันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ที่เตือนเนี่ยเพราะว่าไอ้ลิเธียมไอออนเนี่ยมันเป็นวัตถุอันตรายนะครับ เพราะเกิดถ้ารั่วมาเนี่ยมันจะมีความไวไฟสูง คู่มือภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับ ดังนี้มีอยู่ 3 หน้า acebeam E70 นะครับ ก็ตรงหัวมันเนี่ย bezel มันก็จะทำมาขรุขระขรุขระมาเลยนะครับ ไม่ได้มีความคมอะไรมากมาย แต่ว่าก็สวยดี เวลาใช้ทุบกระเทาะอะไรเนี่ยก็น่าจะทำได้ดีกว่าพวกหัวเรียบนิดหน่อยโอเค แล้วก็แกะเอาสติกเกอร์กันฝุ่นออกนะครับ จะพบกับ LED cree XHP 70.2 นะครับ ใหญ่เบ้อเร่อเลย อายุการใช้งานของ LED ตัวนี้อยู่ที่ 50,000 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตัว Reflector เนี่ยเป็นแบบผิวส้มชัดเจนนะครับ มีความขรุขระให้เห็นแบบชัดเจน จะเห็นว่าเงาเงาเนี่ยมันมีการเคลือบ AR มานะครับ เลนส์ที่ใช้จะเป็น Ultra Clear Glass Lens นะครับ มีความแข็งแรงเป็นพิเศษแล้วก็ใสมากๆนะครับ Body ทำมาจาก aluminum alloy นะครับ Aerospace Grade เลยนะครับ Premium Hard Anodized Level 3 แล้วก็มีการเคลือบป้องกันการกัดกร่อน Body มีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็เป็น 2 ชั้น จะมีท่อสีน้ำเงิน แล้วก็ท่อด้านนอกสีดำนะครับ เสาะร่องเป็นเกลียวทำให้เห็นว่าเป็น 2 ชั้นซ้อนกัน ขนาดนะครับ ความยาว 128.3 มิลลิเมตร ขนาดของหัวมันนะครับ 30 มิลลิเมตร แล้วก็ตัว body จะคอดลงมาหน่อยหนึ่งอยู่ที่ 27 มิลลิเมตร ตัวไฟฉายมีสวิตช์ท้ายปุ่มเดียวเท่านั้น แล้วก็เป็นไฟฉาย 2 ส่วนนะครับ ไม่ได้มีหัวมี body แล้วก็ tail นะครับ tail กับตัวนี้เป็นส่วนเดียวกัน เดี๋ยวให้ดูชัดๆว่า ตัวท่อเนี่ยครับมี 2 ชั้น ด้านในเป็นสีน้ำเงินนะครับ เคลือบมาเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็มีสปริงโหลด ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้แผ่น โลหะสีทองในการนำกระแสไฟฟ้า แบตเตอรี่ที่ใช้ก็เป็น ขนาด 21700 นะครับ เดี๋ยวจะ ลองใส่ดู จากโรงงานมาเนี่ยก็จะมีการเคลือบ หล่อลื่นมาให้แล้วนะครับ แล้วก็โอริงเนี่ย มีอยู่ 1 เส้น แสงที่ได้เนี่ยก็จะมีอยู่ 5 ระดับนะครับ Low Medium 1 Medium 2 High แล้วก็ Turbo มี Moonlight ด้วยนะครับ แสงพิเศษคือ Turbo Moonlight แล้วก็ Strobe นะครับ พวกแสงพิเศษเนี่ยจะ ไม่จำค่าแสงสุดท้าย โดยที่ค่าความสว่างเนี่ยก็จะตาม ตารางนี้เลยนะครับ ความสว่างนะครับ ไล่ตั้งแต่น้อยสุดเลยนะครับ Moonlight 1 ลูเมนได้ 11 วัน Low 50 ลูเมน 50 ชั่วโมง Medium 1 180 ลูเมน 12 ชั่วโมง 45 นาที Medium 2 650 ลูเมนเปิดได้ต่อเนื่อง 4 ชั่วโมง High 1,300 ลูเมนเปิดได้ 1 ชั่วโมง 45 นาที และ Turbo 4,600 ลูเมน เปิดคำนวณรวมได้ 1 ชั่วโมง 30 นาที ที่ผมใช้คำนี้เพราะว่า ไม่สามารถเปิดต่อเนื่องยาวนานได้ถึง 1 ชั่วโมง 30 นาทีนะครับ เมื่ออุณหภูมิถึงค่าที่กำหนดแสงจะ drop ลงมานะครับ คิดเป็นรวมว่ามันจะได้เท่านี้ และถ้าเปิดเทอร์โบก็จะส่องได้ไกลถึง 240 เมตร ความเข้มข้นแสงอยู่ที่ 14,400 ลูเมนส์ เดี๋ยวไปดูการทำงานของไฟฉายกันบ้างนะครับ E70 มีสวิตช์เดียวอยู่ด้านท้ายนะครับ เป็นโลหะ ซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ย การทำงานของ acebeam สวิตช์มันจะกดติดกดดับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเพราะว่า กันการไปโดนโดยบังเอิญ ถ้าโดนโดยบังเอิญแบบแช่เนี่ย ก็จะเป็น Moonlight ไป แช่ไปเรื่อยๆ อ่ะ ล็อกไปซะแล้ว คือกันการไปโดนกระแทกโดยบังเอิญแล้วทำให้ไฟฉายมันลั่นนะครับ พอลั่นปุ๊บ ด้านหน้านี้ก็จะร้อนสูงเปิดเทอร์โบยาวนาน ซองไฟฉายหรือกระโปรงกระเป๋าอะไรทะลุรั่วได้ โอเค อันนี้มาเป็น Unlock แล้วนะครับ การเปิดใช้งานแบบปกติคือ Double Click และกด 1 ครั้งเพื่อปิด Double Click เพื่อเปิด การเปลี่ยนแสงนะครับ กดค้าง แสงที่เปิดครั้งแรกนะครับ ก็จะอยู่ที่ Low Medium 1 Medium 2 แล้วก็ High มันจำแสงสุดท้ายนะครับ ไฟฉายถ้าเกิดกดที่ Medium 1 Medium 2 ปิด กดอีกทีก็เป็น Medium 2 การเข้าเทอร์โบนะครับ กด 2 ครั้งเมื่อไฟฉายเปิด และเมื่อไฟฉายปิดการกด 2 ครั้งเป็นการเปิดไฟฉายเท่านั้นนะครับ แตกต่างจาก strobe นะครับ strobe นั้นถ้าไฟฉายไม่ได้ล็อกกด 3 ครั้ง ไฟฉายปิดอยู่นะครับ ไฟฉายเปิด strobe ได้ทันที แต่ถ้าเทอร์โบนะครับ ต้องเปิดไฟฉายก่อน การเปิด moonlight นะครับ กดค้างไว้ พอเปิด moonlight เสร็จปุ๊บ กดค้างก็จะปรับค่าแสงได้อีก การกดค้าง 3 วินาทีเป็น moonlight ถ้ากดนานถึง 5 วินาที ไฟฉายจะกระพริบ 3 ครั้ง แล้วล็อกนะครับ การ unlock กดค้าง 5 วินาที จนไฟฉายกระพริบนะครับ 1 2 3 และครั้งที่ 3 เนี่ยจะติดสว่างเป็น moonlight ให้ กดค้างเพื่อเพิ่มความสว่างใช้งานได้ตามปกติครับ ท่อ 2 ชั้นเนี่ยช่วยลดความร้อนด้วยนะครับ เวลาเราเปิดเทอร์โบไว้เนี่ย ความร้อนจะขึ้นเร็วมาก เดี๋ยวลองดูกันว่า ร้อนแค่ไหน ที่ body ยังคง 30 กว่าหน่อยๆนะครับ แต่ว่าที่ส่วนหัวของมันเนี่ยไปไกลแล้วนะครับ โดยท่อ 2 ชั้นทำให้จับได้นานนะครับ ถือใช้งานได้นานขึ้น ตัว body ยังคง 30 กว่าหน่อยๆนะครับ แต่ว่าที่ส่วนหัวของมันเนี่ยไป 50 กว่าแล้วเมื่อกี้ แล้วก็การลดอุณหภูมิเนี่ยทำได้รวดเร็วนะครับ เมื่อกี้ 50 ลงมา 47 แล้ว เป็นไฟฉายที่ระบายความร้อนได้ดีมากตัวหนึ่งเลย เดี๋ยวไปดูที่แสงในการใช้งานจริงๆกันบ้างนะครับ พักเปลี่ยนอารมณ์กันก่อนนะครับ เมื่อกี้ก็วิชาการกันเข้มข้นไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เป็นช่วงเวลาของเราเช่นกัน เราก็ได้แต่คาดหวังว่าวันไหนสักวันหนึ่งฝนตกหนักๆ ไฟดับสักทีเถอะ จะได้เอาไฟฉายมาเล่นกัน โอเคครับ ก็ให้ดูนะครับ ฝนมันก็มาจนตอนนี้ผมก็เริ่มถ่ายไม่ได้แล้ว กลับมาเข้าเรื่องกันนะครับ ลักษณะของหลอด 70 นะครับ แสงบานกว้าง hotspot ใหญ่โตมากนะครับ hotspot แทบจะเบียด spill หายไปเลย คือ hotspot กับ spill เนี่ยแทบจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไปเลยครับ ระยะที่ผมนำเสนอตรงนี้นะครับ ก็สุดทางตรงไกลๆนั้นอยู่ที่ประมาณ 100 เมตรครับ ไฟฉายบอกว่าส่องได้ 240 เมตร เราใช้ที่ 100 ก็สมเหตุสมผลนะครับ ประมาณนั้น ตามหลักของผมแล้วก็คือ 70% ของสเปคนะครับ ก็จะบวกเกินไปจากระยะของตรงนั้นไปอีกหน่อยนึง ผมก็จะเปิดที่แสง Medium 2 High บ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นที่เทอร์โบตลอดนะครับ จากที่ทดสอบก่อนที่จะ มา ดูกันในสถานที่จริง ผมก็ให้ดูเรื่องความร้อนไปแล้ว ว่าภายใน 1 นาทีเนี่ย ไฟฉายสามารถขึ้นไปถึง 50 กว่าองศาเลยนะครับ 52 ได้ แต่ E70 ก็สามารถระบายความร้อนได้เร็วมากเช่นเดียวกัน แสง 5000K นี่เป็นแสงที่สวยมากนะครับ เวลาส่องกับใบไม้อะไรพวกนี้ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับ แสง 5000K และหลอด XHP 70.2 นะครับ ด้านหน้าผมแทบจะเป็น เกลี่ยแสงไปเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือว่าเวลาเราจะส่องระยะไกลๆเนี่ย แสงที่มันอยู่ใกล้ตัวเราอะจะ ทำให้แสงไกลๆมองไม่ค่อยเห็นครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหลังคอนโดนะครับ ก็จะมีอุโมงค์ต้นไม้ให้ผมได้ทดสอบไฟฉาย อันนี้คือส่องที่พื้นนะครับ แค่ spill นะครับ spill ให้มันโดนนะ ผมยังไม่ได้เอาตัว hotspot มันส่องเข้ามาที่ตัวเลนส์กล้องเลยนะครับ ตอนนี้ก็พยายามลองถือ เอาเหยียดสุดดูนะครับ เหยียดข้างตัวเอา ยืดไปสุดแขนแล้วก็เอาให้มันลงต่ำที่สุด คือ spill ก็กว้างใช้ได้เลย เป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากนะครับ นอกจากจะรูปลักษณ์สวยแล้วเนี่ย ยังใช้งานได้ดีอีกด้วย ดูผมไฟฉายอยู่กับที่นะครับ ส่องลงที่พื้นนะครับ spill กระจาย สูงขึ้นไปข้างบน แล้วไอ้นี่เป็นอีกตัวอย่างนะครับที่ส่องไกลๆนะครับ ตาผมเนี่ยมองเห็นไปถึงสีขาวๆข้างล่าง ข้างหน้าน่ะผมเห็นนะครับ แต่ว่าพอส่องใกล้ๆเนี่ย พวกแสงใกล้มันกลบไปหมดเลยครับ หากดูมาถึงตอนนี้แล้วต้องการซื้อไฟฉายนะครับ E70 ติดต่อคุณชนินที่ Sun Flashlight เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิป